อ่าโอ้ honey ว้าวสวย ว้าว สวยมาก อยากไปนอนอยู่ทั้งหันเนาะ Honey, can we stop? ว่านะ
There's nowhere to stop on side of the road.
สองข้างทางเต็ม เออจอดบ่ได้
Oh, now we have to stop.
Okay. The this sweet tale of friendship and honey belongs to one hundred eight. Oh, it's already gone.
เดี๋ยวก่อน
Mama, come over here.
โอ้นั่นอะไรอ่ะ เห็น deer สองตัวเมื่อกี้เห็น กวาง
This one has actual eyes.
โอ้ยน่ากลัวจัง
Mom! Oh, look at that one right there.
โอ้ย
Mom, I always want to see. Mom, come over here. That one has color on it.
อ๋อเหรอ
Look, look, there's a little rat coming out.
เออเห็นเห็นหนูด้วยสองตัวเจอ deer สองตัวมันขึ้นเขาไปตรงนู้นแล้ว
You scared the deer away?
Yeah, when we stop, deer run away, go up there.
It's still alive.
อ๋อพอเฮ็ดพอเฮ็ด
Here, I'll step on this mat.
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Mom.
น้ำอย่าเหยียบนะน้ำนี่
Here, I'll go over here.
อุ้ยเห็ดยังเนี่ยเห็ดยังเนี่ยลูกคือเห็ดไข่แล้วอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบมีอีกไหมตรงนี้มีไหม
มันเป็น
ไม่มี
มันเป็นเห็ด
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 เย้มามีพ่อเห็ดแล้วอย่าทำอย่าทำเดี๋ยวมีเอาเองเดี๋ยวมีเอาเอง
มันคิ้ว
อุ้ยเห็ด ฮะ
มันเป็นคิ้ว
อันนี้มันเป็นขี้
เออ
ขี้ขี้อะไรนะ
อ้ว
ขี้กระต่ายไม่ใช่
กระ
ขี้ขี้เดียขี้กวางนี่นี่นี่โอ้เห็ดไข่เห็ดไข่เฮ้ยเห็ดดิน
Oh my gosh!
Oh my god, take that too.
Look, Mom, look, look.
Yeah. Oh, oh yeah.
Look at the bottom.
I know, don't touch, don't touch.
Perfect. That means it's perfect.
โอเค อ่ะเปิดเปิดถุงให้มิ้นหน่อยเอามานี่มานี่อย่าอย่าทำให้มันปักมันได้ดอกเดียวลูกเห็ดอะไรไม่รู้เอาไปก่อนเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้เพื่อนดู
So you can see if you can eat or not?
ใช่ เดี๋ยวมันมีต้องไปถามเพื่อนในกลุ่มว่ากินได้ไหมอะไรเงี้ย ใส่ถุงก่อนนะลูกเนาะไปไปหาต่อ นี่ถือเองนะมันแตก <laughs> Thank you.
Okay, don't step on the...
น้ำเหรอ ระวังนะ
Mm. Mom, that one over there, Daddy said.
นะไปดูสิอ่ะโอ๊ยโอ๊ยอะไรมันมีเหยียบน้ำโอ้ชื่อวิกกี้น้ำทะลุรองเท้ามามีอืม
Mom, I stepped on one and it didn't get stuck to me.
เหรอ มันต้อง
I stepped on one and it didn't get stuck to me. Okay. So, Mom, Daddy said go to that one over there.
อือฮึอือฮึ
So let's go. Wee, wee, wee.
ขี้ โอ้ขี้กวางเมื่อกี้นี่เอง
<laughs>
วิ่งไปเลย
Mom, okay. Watch me.
โอเค ไปฝนตกแล้วลูกกลับบ้านกัน
Mom, no, watch me.
วิกกี้ไปหาเห็ด วิกกี้ได้เห็ดบ่ลูก
Oh, I think there's some over there. Can I get an iPad?
Oh, not that. มีเห็ดไม่ซ่านเอาเถิดลูกเอ้ยมือหลามือหลังเขาจังมาใหม่
Hunting.
ฝนตกปลอยปลอย
I know what.
อืม
Me, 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 uh.
หมอก
Me, me, uh. Oh, yeah.
จอดรถชมวิวค่ะ สวยนะ
Okay, let me get my shoe back.
เห็นไหมสวย
Okay, Mom, I can
ไม่ไปอย่าไม้ถ่ายรูปนิดนึง
see. I can do it.
เย้ เก่งมาก
I touch it.
ถ่ายรูปธรรมชาติจ้ะ
You said I couldn't do it, but I can.
โอเคป่ะลูกกลับบ้านกันป่ะแค่ นี้แหละ
Daddy, Mommy was mean to me.
<laughs> ฝนเพิ่งหยุดตกนี่มันหนาวเนาะลูกเนาะปะขึ้นรถปะมันมีหนาวแล้ว
Wait, can they see something I can do?
โอเค
So you guys think I can't get up this because it's too steep, right?
อ่ะฮะเอาไหนลองดูสิ
Okay. Well, watch me do this one first. Did it?
อือฮึ
Okay, watch me do this one now.
อ่า <laughs> ไป
Oh, wait. Wait, let's try again, everybody.
โอเคจ้ะ ไปไป
Three.
เย้เก่งมากลูกปะที่นี่ที่ไหนไม่รู้เราอยู่ตรงไหนของไอดาโฮก็ไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ
I'm gonna play with the water.
ปะเฮียเมซ่าเธอลูกเอ้ย bye bye.